นี้ยินดีเข้าต้อนรับสู่เกมหนี PNG อีกรอบหนึ่งนะคะ กัน จาก ที่ผมเล่นไป แล้วก็หายไปทั้งคลิปเลยนะหายไปทั้งเดือนนะครับวันนี้ก็กลับมาเล่นกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เล่นแบบสไตล์ ชิวๆนะครับ ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวปิดเน็ตก่อนนะคะ ปิด Wi-Fi ก่อนเดี๋ยว โฆษณามันขึ้นนะครับ แล้วก็เลือกเป็นโอบังก้า เอาเปิดเน็ตดีกว่า ไม่สั่ง เอ้ย เปิด Wi-Fi ดีกว่า พูดผิด เอ้ย โอเค ไป เร็ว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  เสียงโคตรดังฮัลโหล ไม่ได้เล่นนาน โหไม่ได้เล่นนาน มีอะไรแบบนี้ มีปืน shotgun โจไบเดน โจไบเดนแกนี่โจไบเดน หาโจไบเดนดีกว่า AKT
Валить вас долой нечем.
บอกเลยมันแน่นอน เอ้ย เดี๋ยวโฆษณา what the เอ้ย เดี๋ยวโฆษณา ปิด โอเค มาแล้วครับทุกคน โอ้ย มาอีกแล้ว เพิ่งลบโฆษณาไปเอง เฮ้ย เดี๋ยวฮัลโหล what the เอ้ย ออกไม่ได้ฮัลโหล ออกยังไง ออกยังไงฮัลโหลแป๊บ
Años se extravió el 22 de abril
อุ้ยโอ้โห
en la delegación Álvaro Obregón.
เพิ่งกด ออกเลยโห
Selene Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril.
โฆษณา กดถ่ายคลิปเท่านั้นมันมาทันที มาอีกแล้ว ครับทุกคน ขอให้วันนี้บอกเลยว่ามีฮากันแน่นอน มีเฮบอกเลย มาเร็วๆ ไปกันเลยเฮ้ย shotgun อีกแล้ว มาเลย เอ้ย โฆษณาขยันขึ้นกันดีจริงๆ เรามากินนมกันดี นี่ Nice อ่า nice พูดเป็นภาษาเยอรมันนะครับ มันเป็นมีมอะไรสักอย่างนะ nice ประมาณนั้น มา เริ่มจาก อ่ะ วางไว้ อ่ะ โอเค อ่ะ ปุ๊บ ปุ๊บ เสียง โอ้ย จุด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 บอกเลยจุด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  อุ้ย hardcore เกินไปหน่อย เดี๋ยวแม่ด่า
หกไหม
ไม่หก
บอกว่าเดี๋ยวหก เดี๋ยวหก เดี๋ยวเหอะ
หกแค่นิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก
แล้วทำไมต้องทำให้หก
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
บอกว่าค่อยๆ ค่อยๆ
สงสัย hardcore เกินไปหน่อย Nice.
Ach nein! Rinke!
กลับมาแล้ว มา เล่นเกมกันต่อ ปิดไฟอีก เนี่ยนะ
บอกให้ปิดไฟ
อ้าว โอ้ ตะโกน โอเค เข้ามาเล่นกันต่อ บอกเลยหนาวละ ป่ะ เข้าไปเล่นกันต่อ ปุ้ม มันไม่ต้องไปสนใจอะไร โดยเฉพาะ Skibidi Toilet
I'm killing you.
ตัวเดิมไม่มีเปลี่ยน เจอมันข้างหน้า
วัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เจอ ฝันไปเถอะว่า เอ้า
คุณ
เลย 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 Booger, booger, booger. ไอคนนั้นนะ บอกเลยว่า คิด ก็ใส่ไปอัน เออ ตะขอ ที่มาก ที่สุด มีสิวด้วย เวลาเรามีน้อยครับ เพราะฉะนั้นต้องรีบ เอาหมวก ตึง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  อย่ามาโจมไอเดนตรงนี้ พอดีข้าไม่ชอบสหรัฐ ข้าชอบประเทศเยอรมนี เออ มันอยู่ข้างล่าง ต้องลงไปใช่ไหม อย่าเจอนะ เจอนี่แบบตกใจ
Desde 18 años.
โอ้โหมากันโคตรเยอะ เร็วๆเพื่อน อุ้ย บอกให้เร็วไม่เร็วเอ้ย IShowSpeed ผมคิดว่ากูจะเอาดีไหม ไม่น่ามั้ง แต่เจออโมอุสตัวนั้น แต่จะอโมอุสใส่มัน ไปหามันแล้วบอกอโมอุสแล้วก็ไป เจ้าเจ้า เจ้า โอ้ ชอบโอ้โหรอด อุ้ยตัวอะไรอะ นั่นมัน สิ่งที่โมโนคุมะเรียกว่า หางเหี่ยว
แก่ๆคนหนึ่งที่แบบโหดมากๆเลยอะ
มีอีเหี่ยวแก่ๆตัวหนึ่ง
อะไรนะ
อีเหี่ยวแก่ๆใช่ไหม
โจไบเดน
อ๋อ ใช่เลย ไปเอ้ย อ๋อถ้าลงไปคือตาย เออมันไม่มีทางขึ้นนี่หว่ามันก็ต้องตาย ใส่ มีเสียง ตามมา ใส่คลิปมโนคุมะที่เรียกคุณยายแกนี่ว่าอะไรบอกเลย มันมาแล้วน่ะ โอ้โหมากันเป็นสิบ ไปแล้ว
โจไบเดน
บอกเลยคลิปนี้ ไม่มีทางชนะไอ้พวกนั้นแน่นอน คลิปนี้ต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับบอกเลยท้อเหลือเกิน ไป นี้ยินดีเข้าต้อนรับสู่เกมหนี PNG อีกรอบหนึ่งนะครับ จาก ที่ผมเล่นไป แล้ว